เลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หักโพะเลย เนี่ย
วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เจอกับวราพรอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ พาพี่น้องมาหาเก็บหน่อไม้นอกกออีกแล้วค่ะพี่น้องคะ พี่น้องคะจำได้บ่หน่อไม้หน่อเนี่ย ที่วราพรน่ะนับก้าวให้พี่น้องเบิ่งตอนนั้นเนาะ คลิปที่แล้วนะพี่น้อง อันนี้มันอยู่ประมาณ 3 มื้อแล้ว ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ 3 มื้อ ตอนนั้นมันจะประมาณอยู่ประมาณคืบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคนใดที่เบิ่งคลิปวราพรเนาะ เดี๋ยวนี้มันยาวถึงนี่แล้ว เพราะว่าตรงนี้เพิ่นหดน้ำมันค่ะ อยู่บริเวณรอบๆนี่ก็มีพี่น้องค่ะ ก็ยังมีหลายหน่ออยู่ที่ฮากมันออกมาเนาะพี่น้อง อันที่วราพรนับให้ก้าวแรกนะ เป็นโตขนาดนี้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะเก็บเอาเลยนะ กะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้วราพรเด้อจ้า กะใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย เป็นจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของวราพรค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวตามไปกับวราพรเนาะ ไปเก็บหน่อไม้นำกันค่ะ ว่าหน่อไม้นอกกอมันจะยังเหลือบ่ ถ้าบ่มีเหลือวราพรก็สิเก็บในกอ เพราะว่าในกอเพิ่นก็อนุญาตให้เก็บได้อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันถี่แล้วเพิ่นบอกว่าให้เฮาเก็บได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวไปเก็บกับวราพรเนาะจ้า เว้าหลายค่ะพี่น้องค่ะ ตามไปเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปเดี๋ยวเราเก็บหน่อไม้หน่อนี้กันก่อนนะ
ทีนี้ก็เก็บเลยนะ นี่ค่ะ ถ้าเฮาบ่เก็บเดี๋ยวคนสวนเพิ่นก็มาหักออกอยู่ดีพี่น้อง ไป ได้แล้วค่ะ ค่ะ หน่อที่เล็กๆมันขึ้นมาแล้วนะทุกคน หน่อนี่ สองหน่อนี้ก็ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ มีสามหน่อ นี่ค่ะหน่อหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะ ให้ทุกคนเบิ่ง เห็นหน่อหนึ่งโผล่อยู่ตรงนั้น นี่ แต่มันยังเล็กอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ โอ้ ฝั่งนั้นหน่อใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ นี่สองสามหน่อ เดี๋ยวเฮาไปเอาตรงนั้น เพราะว่าตรงนั้นมันสูง เดี๋ยวไปเอาตรงนี้ ตรงนี้มันต่ำค่ะ นี่ นี่ ตรงนี้มันต่ำค่ะ เดี๋ยวไปเอาตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้เพิ่นหดน้ำดีๆจ้ะพี่น้องค่ะ คือเปียกหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันถึงได้งามไงทุกคน เอ้า ยางเหยียบอีกแล้ว นี่ค่ะ หน่อนี้นะ เพราะว่าเราพอเอากล้องแหย่เข้าไปไม่ได้ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่ <laughs> นี่ค่ะ สองหน่อหนึ่ง อันนี้มีสาม แต่จะ อันนี้ตรงนี้มีสอง แต่จะเอาไว้อันหนึ่ง เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ค่ะทุกคน ถ้าเล็กมากเขาแกะไปก็บ่มีหม่องกินคือเก่าจ้ะ นอกจากจะขุดเอาไปแบบลึกๆเนาะ มันขุดบ่ได้ตรงนี้ มันเป็นป่าดอกไม้พี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเอาฝั่งโน้นกันค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่งทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ด้วยเล็กๆ อันนี้เล็กๆ เป็น ค่ะ สองอันตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ค่ะ จ้ะพี่น้อง ที่กิ่งก็ยังเหลืออีกเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ตุปุติปิ เพราะเพิ่นหดน้ำมัน มันก็เลยขึ้นดีจ้ะ นี่หน่อหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ นี่หน่อหนึ่ง ว่าละ นี่ค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่งทุกคน หักกุเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ มีสองหน่ออยู่ตรงนั้นหลังพุ่มไม้ เกือบเป็นเวลาพรผ่านแล้วพี่น้องค่ะ มันยาวแล้วด้วย นี่ทุกคน มันยาวแล้วพี่น้องค่ะ สองอันนี้ เนี่ย ค่ะ เดี๋ยววราพรจะไปเก็บเอาอยู่ตรงนั้นค่ะพี่น้องค่ะ มีหลายหน่อเลยค่ะ กำลังงาม เพราะว่ามันพ้นหญ้าขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน นี่ อันนี้แฮงใหญ่ หน่อนี่บักใหญ่เลยพี่น้อง ค่ะ บ่รู้ว่าเห็นบ่บุ ค่ะ เห็นพี่น้องหลายคนบอกว่าวราพรคือบ่เอาเสียมขุดเอา ตรงนี้มันขุดบ่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่ามันเป็นป่าดอกไม้เพิ่นจ้ะพี่น้อง ป่าดอกไม้เพิ่นมันสิพังจ้ะ ค่ะ นี่ค่ะหน่อหนึ่งทุกคน นี่ค่ะ นี่อยู่หลังข้างต้นเฟิร์นพี่น้องหน่อนี่ โอ้ เสียงรบกวน ขออภัยด้วยจ้ะ พู้นพี่น้องหน่อหนึ่งอยู่ข้างประตูพู้นค่ะ เดี๋ยวไปเอาค่ะ เมื่อกี้วราพรเหลียวมาเห็นหน่อเดียวค่ะพี่น้อง <laughs> พอเหลียวเข้าไปในป่าดอกไม้เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่งค่ะ เห็นแต่ปลายแกงแดงสีออกมาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาตัดค่ะ เว้าหลายก็ขออภัยเด้อ นี่ค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ตายแล้ว ถ้าบังก็ขออภัยเด้อพี่น้อง ค่ะ แล้วก็มีหน่อเล็กๆด้วย ค่ะ อยู่ตรงโน้น วราพรเอากล้องเข้าไปตั้งข้างในบ่ได้พี่น้อง โหหน่อบักใหญ่ค่ะทุกคน หักโกะเลย อย่า หัวลุย บ้านนี้ อันนี้ใหญ่อีหลีพี่น้อง <laughs> ค่ะ ไป เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะอยู่ค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไป เบิ่งอยู่บ้านกันเนาะพี่น้องเนาะไป กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้นำกันจ้ะพี่น้อง ก็ได้เยอะเลย มีแต่หน่องามๆเหมือนเดิมค่ะทุกคนนี่ค่ะ มีแต่หน่อกำลังกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ ตอนที่วราพรไปเก็บแหนงมันนะ <laughs> ว่าเป็นแหนงไอ้ที่หน่อเล็กๆมันขึ้นมาน่ะวราพรบ่ได้ให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้ถ่ายเบิ่งอย่าพี่น้องค่ะ นี่เลยจ้าก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้าก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้หน่อใหญ่อีกแล้ว ขนาดบ่ได้ไปแค่ เสาร์อาทิตย์ที่พี่น้อง มันก็ยังใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ แค่2 มื้อวราพรบ่ได้ไปค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ